สวัสดีครับ Gigkok Wallet Channel แหล่งเรียนรู้รายได้ออนไลน์สำหรับวันนี้ผมพาเพื่อนๆมาอยู่กับ Binance Thailand ตอนนี้ Binance Thailand ก็เดินเกมรุกเข้ามาทำการตลาดในประเทศไทย เพราะว่าตลาดคริปโตในประเทศไทยมีมูลค่าสูงมาก ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มต้น เพื่อนๆที่เข้ามาสมัครใหม่ ก็จะได้ของแจกของแถม แม้กระทั่งแค่ทำ KYC ผ่าน ก็ได้รับเงินไปแบบฟรีๆเลย และอีกหนึ่งกิจกรรมที่มาใหม่ ที่เพื่อนๆ จะพลาดเลยไม่ได้ เพื่อลุ้นชนะเหรียญ BNB มูลค่า 999 บาท ทุกสัปดาห์ เป็นเวลา 1 เดือน นั่นก็คือเกมเก็บเม็ดฝนโทเค็นลุ้นรางวัล 999 บาท รายละเอียดมีอะไรกันบ้าง ติดตามต่อได้เลยนะครับ ลิงก์ของเกมก็อยู่ใต้คลิปดูคลิปนี้นะครับ เพื่อนๆก็กดเข้าไปที่ลิงก์ได้เลย หรือเพื่อนๆไม่อยากกดจากลิงก์ก็เข้ามาที่ Binance Thailand เนาะแล้วก็มาที่ Token Rain ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลย ก็จะขึ้นหน้าต่างมาแบบนี้ ก่อนที่เราจะเข้ามาเล่นเกมตรงนี้ได้นะ เราก็ต้องมีเครดิตก่อน ก็จะมีบอกอยู่ตรงนี้นะ ว่าเรามีเครดิตเล่นได้อีกกี่ครั้ง ถ้าเพื่อนๆมีเครดิตตรงนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกดเริ่มเล่นได้เลยเนาะแต่ถ้าหากไม่มีนะครับเขาก็มีภารกิจหรือว่ามีงานให้เราทำนะครับ ก็ง่ายๆเลย แค่เพื่อนๆ สร้างบัญชีกับ Binance ก็รับไปเลยนะครับ 1 เครดิต ถ้าหากทำ KYC ผ่านเนาะก็รับไปเลย 2 เครดิต ถ้าชวนเพื่อนได้นะครับ ก็จะรับ 3 เครดิต แล้วทำการซื้อขายผ่าน Easy Buy Sell ก็จะรับ 2 เครดิต Easy Buy Sell นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะ อยู่ตรงกลางเลยเนาะเพื่อนๆก็ทำการซื้อขายตรงนี้นะครับ เราก็ได้ไป 2 เครดิตเนาะแล้วก็มาเทรด spot เราก็ได้อีก 1 เครดิต เทรด spot ก็คือการซื้อขายทั่วไปนะครับ กดเข้ามาที่ซื้อขายตรงนี้เนาะเพื่อนๆทำการเทรด 1 ครั้งก็จะได้ 1 เครดิตนั่นเอง มาดูตัวถัดไปนะครับ มียอดสะสมการเทรดมากกว่า 1,000 บาท จะได้รับ 2 เครดิต ตัวนี้จะทำได้วันละ 1 ครั้งนะ แล้วในส่วนของตรงนี้ตอบแบบสอบถามนะครับ ก็จะได้รับ 2 เครดิต การตอบคำถามแบบง่ายๆเนาะสำหรับตัวนี้จะทำได้แค่ครั้งเดียวต่อรอบรางวัลเนาะถ้าเพื่อนๆอยากทราบรายละเอียดเพิ่มเติมยังไม่เข้าใจใช่ไหมครับ สามารถมาดูกฎกติกาต่างๆ ที่ตรงนี้ได้เลย เขาก็จะบอกรายละเอียดทั้งหมดให้อยู่ตรงนี้นะครับ กิจกรรมก็เริ่มตั้งแต่วันที่ 4 สิงหาคม จนถึงวันที่ 31 สิงหาคมนั่นเองเนาะซึ่งเขาก็จะแบ่งออกเป็น 4 ช่วงเวลา 4 สัปดาห์นั่นเอง ตอนนี้ก็จะเป็นรอบแรกสัปดาห์แรกนะ ยังหาผู้ชนะไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังอยู่ระหว่างการแข่งขันอยู่ ทีนี้เรามาดูอันดับนะ กดเข้าไป ลำดับของคะแนนที่แสดงอยู่ตรงนี้นะ เขาจะแสดง 100 อันดับเนาะ แต่ว่าใน 100 อันดับไม่ได้รางวัลทุกคนนะครับ จะได้เพียงแค่ 4 ลำดับ และก็ 4 ลำดับนั้นไม่ได้เรียง 1 ถึง 4 นะ ก็คือเขาจะให้ 4 รางวัล รางวัลละ 999 บาท ใครก็ตามนะครับที่อยู่ที่อันดับ 1 ก็จะได้ไปเนาะ อันดับ 10 ก็จะได้ไป อันดับที่ 50 ก็จะได้ไป อันดับที่ 100 ก็จะได้ไป ถ้าใครได้ในรอบนี้แล้ว รอบถัดไปก็ไม่ได้นะ ก็คือจะได้แค่รอบเดียว สรุปแล้วในแต่ละสัปดาห์นะครับ เงินรางวัล 999 บาท ก็จะได้ไปทั้งหมด 4 ท่านด้วยกันเนาะ รวม 4 สัปดาห์ ก็จะได้ทั้งหมด 16 ท่าน เงินรางวัลทั้งหมดก็ประมาณ 16,000 บาทนั่นเองเนาะ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่อันดับที่ 104 เราก็ต้องมาทำอันดับ แล้วก็มาลุ้นดูว่าเราจะอยู่ในลำดับที่ 1 ที่ 10 ที่ 50 ที่ 100 หรือไม่ การทำคะแนนให้ไต่ลำดับสูงสุดว่ายากแล้วนะ แต่ก็ยังง่ายกว่าการทำคะแนนที่ล็อกเป้าในลำดับที่ 1 10 50 แล้วก็ 100 แต่ว่าสิ่งนี้มันก็เปิดโอกาสให้เราเข้ามาร่วมสนุกเป็น challenge ที่พิสูจน์ความเก่งยังไม่พอ แถมยังต้องมีดวงอีกต่างหาก เดี๋ยวเราไปเล่นเกมกันเลยดีกว่าเนาะ ผมมีทั้งหมด 3 เครดิต รอบนี้การแข่งขันจะจบลงนะครับ เหลืออีกประมาณ 4 วันเนาะ ทีนี้คะแนนต่างๆนะครับที่จะได้เนาะ ถ้าเป็นเม็ดฝน BNB นะครับ บวก 10 คะแนน ถ้าเป็นเม็ดฝน Paper นะครับ บวก 2 คะแนน ถ้าเป็นเม็ดฝนตัวนี้บวก 1 คะแนน ถ้าเป็นเม็ดฝนโดดคอยบวก 3 คะแนน แต่ถ้าเป็นเม็ดฝนเปล่าๆเนาะ ก็ไม่มีคะแนนเนาะ แล้วถ้าหากเพื่อนๆไปกดเม็ดฝนที่เป็นระเบิดนะครับ ก็จะติดลบ 5 คะแนนเนาะ เดี๋ยวเราทำการไปเริ่มเล่นกันเลยเนาะ ก็กดเข้าไปนะครับ มีเวลาทั้งหมด 30 วินาทีเนาะ เราก็มาดูว่าเราจะได้คะแนนอยู่เท่าไหร่นะครับ เราก็กดไปเลยนะครับ กดไปเลยเนาะ กดไปเลยนะครับ ดูนะ กดเร็วๆอย่างนี้เนาะ ก็อย่าให้พลาดนะครับ สายตาเราต้องว่องไวนะครับ ค่าเฉลี่ยที่ผมเคยเล่นแล้วก็ทำได้นะครับ อยู่ 200 อัพนะครับ เรามาดูเนาะว่าเราจะได้ถึง 200 ไหมนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นการอัดไปด้วยนะครับ บันทึกเสียงไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยเนาะ ก็ประมาณนี้เหลืออีก 6 วินะครับ จะได้เท่าไหร่นะ อุ้ยไม่ได้แล้วนะครับ อันดับก็จะแจ้งอยู่นี่นะครับว่าเราได้ที่206คะแนนเนาะคะแนนรวมก็คือ 9,074 อันดับที่103ตอนนี้เดี๋ยวลองเล่นอีกสักรอบนะครับ ก็กดเริ่มเข้าไปเลย30วินาทีเหมือนเดิมนะ ไป กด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 นะครับจิ้มจิ้มไปเลยครับเล่นไม่ยากง่ายๆเนาะ แล้วก็กดเข้าไปนะครับอย่างนี้เลยนะครับ ก็ มันก็ทำให้เราเห็นเนาะ เราต้องใช้สติแล้วก็สมาธินะครับ ยิ่งสมาธิแล้วก็สติเราดีเนาะเราจะกดไม่พลาดสักเม็ดเลยนะ กดไปนะครับอันนี้ไม่พลาดเลยใช่ไหมฮะ ไม่พลาดเลยเนาะ ก็ได้ทุกเม็ดนะครับได้ทุกหยด เม็ดฝนที่หล่นลงมานะครับเป็นคะแนนของเรา232คะแนนนะครับ ก็จะแจ้งรายละเอียดมา เราก็เล่นประมาณนี้นะรักษาระดับเราไว้นี่นะตอนนี้เราอยู่ที่อันดับ98ใช่ไหมเราก็ลุ้นว่าพอถึงวันนั้นอ่ะคงไปถึง100พอดีก็รักษาระยะไว้ประมาณนี้นะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับว่าถ้าเครดิตตรงนี้ หมดลงอ่ะเราจะไปทำอะไรที่มันง่ายที่สุดเนาะ ซึ่งการแนะนำเพื่อนนี้ก็น่าจะยากใช่ไหมครับแต่สิ่งที่ผมทำเนาะผมจะทำตัวนี้นะครับตัวซื้อขาย buy sell เนาะ เพราะว่ามันได้2เครดิตเนาะ แล้วก็ใช้เงินไม่เยอะนะครับ ผมมีเหรียญตอนอยู่นะ ก็เข้ามาอย่างนี้นะมีเหรียญตอน ทีนี้เราจะทำการแลกใช่ไหม เราไม่ต้องแลกทั้งหมดก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาจะมีบอกว่า ขั้นต่ำอยู่เท่านี้ใช่ไหม 0.0031 ใช่ไหม เราก็ใส่ตัวเลขไปเลยนะ 0031 จากนั้นเราก็กดดูคำสั่งเลย แล้วเราก็ทำการยืนยันเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะก็เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เพื่อนๆก็ back กลับนะครับ แล้วก็มาที่หน้าหลักเนาะแล้วก็มาที่ token rain จากนั้นเราก็มากดเคลมรับเครดิตตรงนี้นะ เราทำ challenge เสร็จแล้วใช่ไหมเราก็กดรับเครดิตได้เลย เรียบร้อยนะ แล้วเราก็เลื่อนขึ้นมาข้างบนนะครับ มันก็จะมีเครดิตเพิ่มขึ้นมาแล้วเนาะ เราสามารถทำในส่วนของตรงนี้นะครับ Easy Buy Sell เนาะ ทำได้เรื่อยๆเลย พอทำเสร็จปุ๊บเพื่อนก็มาเคลมแล้วก็กลับไปทำใหม่ คือไม่ต้องใช้เงินเยอะก็ได้นะครับ เหรียญตอนที่ผมมีอยู่ตอนนี้ใช่ไหม ก็มีอยู่ที่ 1.25 เนาะ ประมาณไม่ถึง 50 บาทเนาะ เราก็สามารถเอามาเล่นตรงนี้ได้แล้วเนาะ ซึ่งจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถน้อยกว่านี้ก็ได้นะครับ ก็คือมันไม่ถึง 1 บาทซะด้วยซ้ำเนาะ ที่เราจะมาเอาเครดิตตรงนี้มีแค่ 1 บาท 2 บาท 5 บาทนี้ก็ได้แล้วนะครับ เราเข้ามาสนุกไม่ได้ลงทุนเยอะ เพื่อนๆก็สามารถเข้ามาร่วมสนุก เพื่อเป็นโอกาสให้เราเผื่อเราจะได้รับรางวัลและเป็นผู้โชคดีก็ได้เนาะผมก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับ ก่อนที่จะจากกันไปสำหรับคลิปนี้ผมก็ฝากเพื่อนๆกดติดตามเพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปการแนะนำการสร้างรายได้ แบบนี้ออกมาเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ ฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับ